ทรัพย์เดี๋ยวทางนี้นะใส่ตู้นี้ขอโมทนานายทรงทรัพย์สุริยาทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด
สวัสดีค่ะสาวหนองบัวแดงพาเที่ยวนะคะ
100 ตารางวา 100 บาทสาธุคุณพระรักษาคุณพระคุ้มครอง
วันนี้มาทำบุญที่วัด ถ้ำผาซ่อนแก้วนะคะ
อันนี้เก็บบูชาไว้นะ
นี่นะคะ
เป็นที่ระลึกหนังสือ
ดูนะคะ
มาจากจังหวัดไหน อุดรธานี ร่วมสร้างวัดกับหลวงพ่อนะ สำเร็จแล้วได้เป็นเจ้าของวัดกับหลวงพ่อแล้ว เป็นเกียรติประวัติของเราครั้งหนึ่งในชีวิตได้สร้างวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ที่ดินตารางวาละ1 บาทที่ดินทำเลทองยอดเขาค้อที่ดินมหัศจรรย์ เชิญครับสีเหลืองนี้คุณหมอหรือว่าคุณครู คุณหมอนะคุณหมออสมจากจังหวัดอะไรอ่ะ นครพนมนะครับขออนุญาตอันนี้ต้องใส่ตู้นะครับผมขออนุญาตนะ สาธุขอโมทนาคุณจำเนียนแสงอารยกุลและครอบครัวทำบุญสร้างอุโบสถ 1,000 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณพระรักษาคุณพระคุ้มครอง
ขอเชิญขึ้นชั้น6ชั้นบน
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชสาธุนะครับ
กราบนมัสการพระไสยญาติพระนอนชนะมาร อ๋อขึ้นชั้น6ใช่ไหม ไปดูพระนอน
100 บาท100 ตารางวา จากสาธุ ตั้งจบใส่ตู้
อะไรเนี่ย
สาธุขอโมทนานางสาวพันนภัสชัยยะทำบุญสร้างอุโบสถเดี๋ยว นี่ตู้อยู่นี่จ้ะ ขออภัย จะคว้าไม่ทันเลย เดี๋ยวใส่ตู้ผิดแล้วดิ จะไปทะเลาะกับเทวดาอีกขอโมทนานางสาวพันนภัสชัยยะทำบุญที่ดินทำบุญสร้างอุโบสถ100 บาทจากนครพนมคุณหมออสมนะสาธุคุณพระรักษาคุณพระคุ้มครองสาธุอันนี้เก็บไว้นะจ๊ะ
นี่ขึ้นมาชั้น2แล้วนะคะ ชั้น 2
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะ
ชั้นไหนนะชั้น6เหรอ ต้องขึ้นทางไหน
เอาเขียนต่อที่เลย เป็นอำเภอ ธาตุพนมจังหวัดนครพนมออกรายชื่อแล้วให้ที่ได้
อ๋อตรงนี้ไงนี่ไงพระนอนอยู่นี่
เชิญจ้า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 
นี่ไงพระนอน
เชิญจ้า สาธุขอโมทนานางนุตตา
โอ้ยพระนอนสีชมพู อือหื
อา นะครอบครัวจากอำเภอพนมจังหวัดนครพนมทำบุญที่ดิน100
อ สวยมากเลยอ่ะ
ตารางวา100 บาท สาธุคุณพระรักษาคุณพระคุ้มครองตั้งรับหนังสือนะ สาธุขอโมทนา นาง พรคำกิจและครอบครัวนะจากจังหวัดนครพนมอสมขอนะ 100 บาท
อืมสวย นอนสีชมพู ชนะมารนะคะนะ ชนะมาร
สาธุขอโมทนา
อืม
นางไพรัตน์
สวยจังเล
อสม
ย อือหือ
100
มีเสา
100 บาท
อืม เสาไม้สวยมากเลย
ขอโมทนาสุชาดาคำพันศรีขอเป็นครอบครัวจากอำเภอพนมจังหวัดนครพนมอสม 100 ตารางวา100 บาทสาธุคุณพระรักษาคุณพระคุ้มครอง ขออนุโมทนา นุจริน รือลัง รือลังนะ รือลังนะอำเภอธาตุพนมอสมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมทำบุญที่ถวายวัด100 ตารางวา 100 บาทโอ้ยเจ้าค่ะ
หลวงพ่อนะคะ
เลขสามฉบับ
หน้าตาสดใสเหลือเกินนะคะ
ขอโมทนานางลำเงินคำขายของครอบครัว
ไม่เขียนบอกนะคะว่ากี่ปีมาแล้วนะคะ ไม่เขียนบอกว่ากี่ปีมาแล้ว นี่ก็เป็นพระธาตุนะ ไม่เขียนบอกว่าเป็นพระธาตุของพระองค์ไหนนะคะ แสงเข้าทางอ๋อเราไม่เห็น แต่ไม่ทราบกี่ปีมาแล้วไม่ได้เขียนบอก ไม่ได้เขียนบอก ตัวของเก่านั่นเลย ไม่บอก ไม่บอกว่ากี่ปีกี่ปีมาแล้วนะคะ มีแต่โชว์เฉยๆ ไม่ได้บอกว่ากี่ปี ของเก่าเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากแต่ไม่มีคำบรรยายนะคะเพราะว่าไม่ได้เขียนไว้ เดี๋ยวบรรยายเดี๋ยวจะผิดพลาดนะคะ พระพุทธมารดานะคะ พระพุทธมารดาห้ามปิดทองนะคะ พระพุทธมารดา ห้ามปิดทอง พื้นสวยนะคะพื้นก็สวย พื้นสวยวัดสวย ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย